ในวันนี้ก็ยังเรื่องของการพัฒนาชีวิตและการงานอีกเช่นเดียวกัน เราใช้วรรณกรรมค่ะ เรื่องของวรรณกรรมต่างๆ ที่เราพบเห็นโดยทั่วๆไป วรรณกรรมสอนชีวิตหรือสอนข้อคิดในการทำงาน เจอกันระหว่างผู้อาวุโสวงเล็บลายคราม เจอกับคนรุ่นใหม่นะคะวันนี้อ่า
ปีนี้ เป็นปีรณรงค์วัฒนธรรมไทย ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญและคนไทยทั้งชาติ ก็มีความภูมิใจที่ว่าลูกหลานไทยเราก็จะได้รักษาความเป็นไทย เพราะวรรณกรรมนี้เป็นการรวบรวมถ้อยคำ ให้มา อยู่ในหลักในเกณฑ์งดงามประณีต ไม่ใช่พูดทรงเดช ต้องเป็นคติ ไม่ใช่สะท้อนซึ่งอารมณ์บ้าคลั่ง แต่เป็นอารมณ์สุนทรี จะเปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าเราปาน้ำหอมให้ใครมันหอม หรือถ้าจะบอกรักพี่รักเธอขาดดิ้นสุดใจ ไม่ใช่วรรณกรรม วรรณกรรมบอก หากจะรัก รักนั้นต้องทั้งหมด เกียรติยศ และชีวิตปลิดให้ได้ แม้นแผ่นดินมีค่ามหาศาลปานใด จะรับไว้ในอุ้งหัตถ์รักนิรันดร์
ต้องขอขอบคุณนะครับที่เชิญชานนท์ออกมาขอขอบคุณน้องอันธิกานะฮะ นะครับไปด้วยกันได้แล้วสิ่งที่ผมสงสัยอยู่อย่างนะครับระหว่างที่ท่านอาจารย์นิพนธ์พูดเนี่ยครับโดยเฉพาะพูดเรื่องความรักหวานเยิ้มอย่างนี้นะครับท่านชำเลืองมองส่งจูบมาทางทีมนี้ตลอดเลย อันนี้ผมต้องขอตกลงกติกานะครับทีมใครทีมมันนะฮะ ห้ามห้ามห้ามไปยุ่งทีมอื่นนะฮะห้ามยุ่งทีมอื่นนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องของวรรณกรรมนะครับเรามากันแบบวรรณกรรมนะครับดูทางฝ่ายลายครามนะครับทีมนี้ถ้าเปรียบวรรณกรรมเนี่ยนะครับต้องเปรียบกับขุนช้างขุนแผน ที่ผมเปรียบเป็นขุนช้างขุนแผนเพราะว่าท่านอาจารย์บัวทองเนี่ยฟังชื่อคล้ายๆนางเอกคือวันทอง นะฮะส่วนสองท่านที่เหลือนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ท่านเป็นขุนแผนได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแน่ใจทีมผมเนี่ยนะฮะสามคนนี้ต้องเรียกว่าเป็นทีมสามก๊กครับยุคสมัยใหม่ คือมากันคนละก๊กคนละเหล่าเลยนะฮะ ไม่ใช่ทีมเดียวกันทั้งสิ้นส่วนผู้ดำเนินรายการนี่ครับเป็นวรรณกรรมจากโทรทัศน์ที่กำลังฮิตมากนะครับนี่คือเจ้านางฮะ สวยแต่ต้องระวังนะครับนะฮะเผลอๆกินตับนะฮะ นั้น แล้วเวลาพูดเนี่ยบางทีอาจจะโดนผู้ดำเนินรายการกินตับเอาได้นะฮะ วรรณกรรมเนี่ยนะครับสอนเรื่องของการทำงานครับให้ข้อคิดในการทำงานนะครับอย่างขุนช้างขุนแผนที่ผมเอ่ยถึงเนี่ยนะครับขนาดนางพิมพ์เนี่ยนะครับนะฮะยังสอนนะฮะนางวันทองเนี่ยยังสอนลูกชายเลยนะครับบอกว่าลูกผู้ชายลายมือนั่นคือยศเจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเสมียนนะเพราะการทำงานการรับราชการต่อไปเนี่ยลายมือเป็นสิ่งสำคัญยุคนี้ครับบางคนไปแปลงนะฮะลูกผู้ชายลายมือนั่นคือยศถ้าสวยสดยศนั้นแค่เสมียน ถ้าเขียนพออ่านได้เป็นนายทะเบียน แต่ถ้าเขียนจนอ่านไม่ได้เป็นนายคน ขุนแผนติดคุกเพราะหนีงานไปเยี่ยมเมียซึ่งกำลังป่วยนะครับ ทศกัณฐ์ตายนะฮะเพราะอะไรเพราะไปลักนางสีดามาเห็นไหมมีความสามารถมีฤทธาศักดานุภาพแต่ทำผิดนะครับตายตังโต๊ะกะลิโป้แตกคอกันเพราะเตี่ยวเซียนนะครับเนี่ยนะมันต้องระวังนะครับเรื่องครอบครัวเรื่องผู้หญิงอย่างทีมผมเนี่ยครับตกลงกันไว้เด็ดขาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงยังไงก็แล้วแต่จะมาทำให้เราแตกกันเองไม่ได้นี่เราวางหลักการไว้เพราะเห็นข้อคิดนะครับในการทำงานนะฮะไม่ว่าจะส่งเตียวเซียนหรือไม่ว่าจะส่งเจ้านางมานะครับ เราก็จะไม่แตกกันอย่างเด็ดขาดแต่ถ้าส่งผู้ชายมาไม่แน่ครับ
วรรณกรรมนี่มันสอนชีวิตแง่แง่ ผมขอแสดงความเสียใจต่อท่านอาจารย์ถาวรด้วยนะครับเพราะว่ายติวันนี้ท่านต้องแพ้แน่
เออ
เรื่องของวรรณกรรมสอนชีวิตเนี่ย มนุษย์เราพอเกิดมาใช่ไหมครับเราก็ต้องมีพ่อมีแม่มีกงมีอึมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทุกท่านนะสอนเราเพราะเรานี่ยังอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้ยังเดินไม่ได้ด้วยท่านก็พร่ำสอนเราแล้วท่านเอาอะไรมาสอนเราท่านก็ได้จากวรรณกรรมต่างๆที่ท่านหยิบยกท่านอ่านมาแล้วท่านก็มาสอนเราท่านสุนทรภู่บรรจงเขียน เรื่อง พระอภัยมณีนี่ให้ตัวพระอภัยมณีนี่เป็นพระเอกนะถึงแม้จะไม่ใช่มุสลิมแต่ก็มีเมียแยะนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ารูปหล่อขนาดไหนหรือว่าจะไปหลงเสียงปี่ก็อาจจะเป็นได้ ก็กำเนิดสุดสาครขึ้นมาสุดสาครนี่ก็อยู่กับเจ้าตาอยู่กับฤาษีดาบสนะวันหนึ่งก็คนที่ไม่นุ่งผ้าเลยแต่มีผมยาวเหลือเกินสามารถปิดอวัยวะที่ไม่ควรจะเปิดเผยได้นะชื่อว่าชีเปลือยชีเปลือยก็หลอกสุดสาครไปผลักตกเหวเลยนะ พอบัดเดี๋ยวดังง่างงี่วังเวงแว่ว สะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงหาโน่นครับโยคีขี่ลุงมาเลย
อืม
ขอโทษทีครับที่มาชำเราสนามสุพจราไสยนะฮะมีตันนันตันตันนันตันนะ เสียงปุ้มแล้วก็มีหมอกควันมาไมเคิลแจ็คสันมาลูบเป้าให้ท่านดูนะขอโทษทีล้าสมัยครับ
เออ
พระฤาษีดาบสนะขี่ลุงพุ่งมาเลยมาช่วยสุสาครครับแล้วก็พาขึ้นไปบนบรรพตคือบนภูเขาบอกว่าแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงทวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถยังไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน
อาจารย์นิพนธ์บอกว่า พี่รักเธอสุดหัวใจขาดดิ้นแล้วมองฝ่ายผมนะฮะ บอกว่าชีวิตพี่ปลิดให้ได้มองฝ่ายผมนะฮะ บอกว่าจะรับไว้ในอุ้งมือเธอแล้วส่งจูบฝ่ายผมนะครับ อาจารย์แสดงว่าอาจารย์ไม่เคยดูวรรณคดีเรื่องคดีแดง วรรณกรรมเรื่องคดีแดงบอกไว้ในการปฏิบัติงานอย่างแน่นอนอาจารย์จะถูกฟ้องนะครับ ในข้อหาชำเลืองผู้เยาว์ นี่ยังไม่พอนะครับ ไม่ใช่ฝ่ายคนรุ่นใหม่จะฟ้องเท่านั้นฝ่ายลายครามก็จะฟ้องอาจารย์ในข้อหาทอดทิ้งคนรุ่นเดียวกัน คุณสุชาติมาพูดบอกว่าเรื่องพระอภัยมณีนี่สอนชีวิตแสดงว่าคุณสุชาติก็ยังไม่เข้าใจนะครับ สอนการทำงานสอนชีวิตจริงเหรอครับฤาษีขี่รุ้ง คุณสุชาติเคยสอนหลานแล้วก็ขี่รุ้งไหมฮะ เคยไหมครับแล้วก็บอกว่า แล้วอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดอันนี้เขาสอนในการทำงานเวลาทำธุรกิจเนี่ยอย่าไว้ใจถึงแม้จะเป็นเพื่อนก็ต้องมีการทำสัญญาพระอภัยมณีนั้นสอนเรื่องของหลักชีวิตจริงๆสอนการทำงานหลักการยืดหยุ่นนะครับที่บอกว่าพระอภัยมณีถูกยักษ์จับไปเห็นไหมถูกยักษ์จับไปก็ ถ้าแข็งขืนยักษ์จับกินแน่นอนต้องยังไงครับต้องยอมตกเป็นของนางยักษ์ด้วยใจไม่จำยอม จะหนีจากนางยักษ์ จะหนีจากนางยักษ์ไปเจอนางเงือกต้องให้นางเงือกช่วยก็ต้องยอมตกเป็นของนางเงือกด้วยความจำยอม พระอภัยมณีเต็มใจไหมครับไม่เต็มใจแต่เต็มเต็มกาย แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ฮิตมากเรื่องอะไรครับเรื่องเป่าบุญจิ้นนี่สอนเรื่องอะไรครับเรื่องความยุติธรรมใช่ไหมครับความยุติธรรมความยุติธรรมสำคัญมาก เป่าบุญจิ้นเนี่ยตัดสินคดีความด้วยความยุติธรรมผู้จัดการในออฟฟิศอาจจะนำไปใช้ได้ที่หน้าป้ายหน้าห้องอาจจะมีการติดไว้รับพิจารณาคดีความพนักงานก็จะเข้ามาผมมีเรื่องร้องเรียนครับว่ามา ผมถูกกลั่นแกล้งครับผมทำงานมาสี่ปีผมไม่ได้รับความยุติธรรมเลยเอาละเรารับเรื่องร้องเรียนของเจ้าสมหวังสมอยู่ ซองขาว สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับในการทำงาน ในเรื่องของการทำงานนั้นเขาบอกกันว่าคนที่อ่านสามก๊กครบสามจบนั้นคบไม่ได้แต่ถ้าท่านดูรายการทีวีวาทีเก้ายกกำลังเก้าวันนี้จนจบและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ในการทำงานได้ไม่รักก็บ้าแล้วครับ
ที่พี่ท่านมากล่าวหาฝ่ายตรงข้ามอาจารย์ดรนิพนธ์นั้นว่ามีความผิดโทษฐานไปชำเลืองผู้เยาว์นั้นจะร้ายแรงเท่าชำเราผู้ใหญ่หรือไม่
คุณถาวรนะถ้ารู้ว่าจะเรียกทีมเราเป็นทีมขุนช้างขุนแผนนะลูกเอ้ยแม่จะเอาวิกมาให้คุณสุชาตินะแล้วก็จะให้เหลือเป็นอาจารย์นิพนธ์คนเดียวเป็นขุนช้างเพราะว่ายึดครองตำแหน่งนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็ท่านทั้งหลายคะ เขาเรียกว่ารูปธรรมนามธรรมแม่บัวทองอาจจะไม่ได้อยู่ถึง ยี่สิบสามสิบ ปีฝากลูกๆไว้ด้วยนะดูสามคนนี้ด้วยนะ
อ่า
เพราะว่าสองคนเนี่ยนะเมื่อตอนเป็นหนุ่มเนี่ยผมดกหยักศกสวยงามแต่ตอนนี้สามคนเนี่ยต่อไปเนี่ยจะเป็นประเภทงามเทโพชโดตีแปลงหรือว่าอีแร้งกับพีปีก็เราไม่รู้นะเพราะฉะนั้นลูกหลานเอ้ยนะจะพูดไปเถอะอย่างคุณน่ะซุปเนี่ยโอ้ยพอซุปเอ้ยชำเลืองชำอะไรนะชำเลืองผู้เยาว์ใช่ไหมเมื่อกี้ท่านท่านพิธีกรบอกแล้วว่ารุ่นใหม่อย่าชำเราผู้ใหญ่กันแล้วกันนะ เพราะแสดงให้เห็นว่ามันบ้อท่าสิ้นดีและมีความผิดติดตารางด้วยนะอีกอย่างหนึ่งอุ้ยเขาบอกว่า อีกอย่างหนึ่งนะคะท่านลองคิดนะวรรณกรรมท่านลองคิดดูว่าถั่วหน้าเราบอกเลยว่าให้ข้อคิดให้คติธรรมสมัยสุโขทัยวรรณกรรมเริ่มแรกเลยทีเดียวว่าตักศิลาจารึกในน้ำมีปลาในนามีข้าวเพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายใครไก่ค้าช้างค้านี่ก็เป็นเรื่องการที่บรรยายถึงเรื่องว่าคนเราในสภาพบ้านเมืองสมัยก่อนเป็นไรถึงอย่างไรก็สรุปได้ว่าสอนให้คนเป็นคนมีอาชีพจริงไหมคะอ่า อาชีพค่ะอย่างไรก็ตามแต่ค่ะถึงยังไงอย่างที่คุณสุชาติพูดไว้เมื่อกี้นะประเดี๋ยวดังงั่งเง่งเนี่ยนะมันยังมีข้อความที่ต่อจากท่านซึ่งมันเป็นวรรณกรรมที่สอนชีวิตเขาบอกได้เลยว่าไม่คดอ่าไม่ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมนุษย์นี้มีที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจามันคนรักรักมั่งชังชังตอบให้รอบข้อคิดอ่านนะหลานนะรู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีเห็นไหมคะ
เดินไปห้องน้ำก็เห็นวรรณกรรมบางสิ่งบางอย่างเดินไปอีกที่ก็เห็นวรรณกรรมอีกที่และบัดนี้ก็ไปเจอวรรณกรรมที่เขียนไว้บอกว่าถ้าหญิงบอกไม่หมายถึงรัก ถ้าหญิงผลักให้เข้าหา ถ้าหญิงบอกอย่าให้ไปอำเภอ
ท่านผู้ดำเนินรายการ คุณย่าคุณทวด คุณอา และก็น้องๆที่น่ารักทั้งหลายในฐานะที่ผมพระรสนะครับ แห่งปราสาทมืดนะฮะก็ได้มีโอกาสมาปรากฏตัวนะครับความจริงเขาจะให้ผมไปเล่นเรื่องปราสาทมืดนะครับ แต่ผู้กำกับดูแล้วผมมืดกว่าปราสาทอีกนะครับ เลยตัดสินใจยกเลิกนะครับนะฮะเลย เลยให้คนอื่นไปเล่นแทนนะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์ แม่บัวทองบอกว่ายังไงฝากไปด้วยฝากน้องๆทั้งหลายไปดูไปด้วยให้ดูสามคนนี้ด้วย ว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างขอเรียนให้ทราบว่าคุณแม่ครับไม่ต้องให้น้องๆดูหรอกครับผมสามคนจะดูน้องๆเองนะครับวันนี้ เป็นเรื่องที่ผมจะดูกันเองนะครับท่าน <laughs> อาจารย์ดรนิพนธ์ ศศิธรนะครับในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าทีมนะครับรุ่นลายครามนะฮะรุ่นลายครามนะครับก็ปรากฏว่ามาถึงก็อะไรนะมีวรรณกรรมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งเป็นวรรณกรรมที่ฟังแล้วไพเราะมากหากจะรักรักนั้นต้องทั้งหมด อืมเกียรติยศและชีวิตปลิดให้ได้ความจริงวรรณกรรมนี่ฟังดูดีนะครับแต่คนพูดดูแล้วไม่เหมาะกับเรื่องนะครับ ขอประทานโทษถ้าเป็นผมพูดที่มันอาจจะเข้าบ้างดูลักษณะ นะจะให้ลืมลืมอย่างไรใจยังรัก จะให้หักหักอย่างไรใจยังหลง จะให้ลืมลืมอย่างไรใจพะวงลืมไม่ลงเพราะยังรักปักหัวใจ
ขอเริ่มจากคุณสุชาติครับมายกตัวอย่างโยคีนะฮะบัดเดี๋ยวดังวางเวงวังเวงแวว
งางเงง
สะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงหานะฮะ
ง
ยกตัวอย่างมาตอนนี้นะครับจริงๆแล้วไม่ไม่จบนะฮะบทจริงมันต้องอย่างนี้นะฮะสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงหาไม่มีโยคีขี่ลุงพุ่งออกมานะฮะ
อืม
กรรณิกาเคาะบอกกำหนดหมดเวลานะฮะ
เดี๋ยวดังงางเงง
จริงๆจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องของการเคาะบอกหมดเวลานะครับอาจารย์บัวทองครับมาพูดหาว่าอะไรเรื่องชำเลืองผู้เยาว์ชำเราผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่าต้องต้องขออภัยทางฝ่ายท่านซึ่งเป็นท่านผู้ชมรมผู้สูงอายุทุกท่านนะครับขออภัยไปล่วงหน้านะครับถ้าทางฝ่ายผมไปล่วงเกินหรือกระทบอะไรเข้าเพราะเห็นหลายท่านเนี่ยแอบลอบชำเลืองทางฝ่ายผมนะฮะ แต่ผมคิดว่าที่ท่านชำเลืองเนี่ยไม่ได้มุ่งหมายชำเรานะฮะ ดูจากสายตาแล้วอาจจะอยากชำแหละนะฮะ และต้องขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับอาจจะไปกระทบอะไรเข้าบ้างนะครับ
บัดเดี๋ยวดังงังเงงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแง้หาสะดุ้งอีกเมื่อเห็นกรรณิกา น่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้จะสะดุ้งหนักเลยค่ะไม่แน่ใจว่าโยคีหรือชีเปลือยอ่า
บอกผมเนี่ยชอบชำเลืองโถคนสวยๆ ทำไมไม่น่าชำเลืองล่ะ จะให้ไปมองอะไร ก็น่ารักแน่เอ็นดูอย่างนี้ไม่ให้มองยังไง และยังหนักกว่านั้นตัวเองนะหันไปชี้นะผมเพียงมองเพราะว่าตรงกัน อันนี้อยู่ข้างหลังหันไปเลยชี้ไอ้นั่นจ้องเลยหนักกว่าผมอีก นะ ไอ้อย่างวรรณกรรมที่ยกกันมาเนี่ยมันเป็นพวกเวรกรรมทั้งนั้นน่ะ <laughs> ไม่วรรณกรรมอ่ะไอ้ในห้องน้ำห้องส้วมอะไรกันเนี่ย โอ้อย่าเข้าใจผิดครับวรรณกรรม หนึ่งต้องเป็นความไพเราะอ้าวอันนี้พอไปได้ แต่สองต้องมีลักษณะอมตะและสืบต่อ แล้วสามต้องเป็นคติที่งดงามและยึดถือกันนี่เขาถึงเรียกว่าวรรณกรรม ไม่งั้นมันเวรกรรมนะจำไว้ให้ดี